วัสดีครับ
ค่ะ
ช่อง
น้านาย
Family สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมวันนี้เรามาที่ไหนลูก
ระยองระนองยะลา
ระยองฮีนะครับ นี่ยะยะลาที่ไหน วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองติดเขตกับ
มังคุด
จันทบุรีนะครับอยู่ติดเขตกันเลยครับอยู่ติดเขตกันเลยนะครับนี่ติดเขตเลย
ทุกคนเราจะมาเก็บ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไปไหนเนี่ยมานี่ก่อนวะเปิดคลิปเอาเดินไปต่อยๆเปิดคลิปเสร็จแล้วไป <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยางแล้วก็สวนมังคุดสวนทุเรียนด้วยนะครับ สวนทุเรียนด้วยนะครับ นี่ต้นทุเรียนนะครับ นี่ต้นทุเรียน นี่ต้นมังคุดครับ ผมมังคุดนะ อันนี้ต้นยางพารานะครับ ผมนี่เราอยู่กลางสวนเลยครับ เราอยู่กลางสวนเลยเข้ามาฝั่งนู้นครับขับรถเข้ามาเนี่ยมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้าไปที่นี่มีบ้านพักตรงนี้ด้วยนะครับ พอดีหลานก็อยู่นี่ครับ ผมน้องน้องน้องอยู่นี่ครับ ผมนี่นู่นอยู่นู่นเลย นี่ครับเป็นต้นมังคุดนะครับ ผมนี่คือต้นมังคุด มังคุดอ่อนนะครับลูกมังคุดนะฮะยังไม่แก่นะนี่มีปลูกมังคุดปลูกทุเรียนแซมด้วยนี่ต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนไม่มีไม่มีลูกนะครับ เพราะว่าลูกเราเอาไว้หมดแล้วนะฮะเมาไว้แล้วนะฮะเอามีน้องหมามารับด้วยเอ้ยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ต้นยางติดยางอยู่ นี่ต้นทุเรียนนะฮะทุเรียนไม่มีนะครับ เพราะว่าทุเรียนอยู่ในรถหมดแล้วนะครับ วันนี้เรามาถึงที่เลยนะถึงแหล่ง แหล่งอะไรว่าแหล่งอะไรแหล่งแหล่งแหล่งจำหน่ายขายทุเรียนเลยนะเราก็มีโอกาสนะครับไป หาทุเรียนไปขายที่บ้านด้วยนะครับ ผมนี่เลย นี่นี่นี่อ่ะนี่คือทุเรียนนะครับ ที่เราจะไปขาย
แต่มันเยอะไง
ราชาทุเรียนลองราชาทุเรียน
นะฮะที่
แต่ว่ามันนี่เราก็จะได้
หมู่บ้านช้างของเรานะครับนี่ราชาทุเรียนครับ
งูซันคิง
งูซันคิงอืม
ราชาทุเรียนอะไร
ราชา
อันนี้
กว่าหมอนทอง
พอดี
สุกจริงปะเนี่ย
น้อง
จริงไหม
เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง
กลิ่น
ตัวจริงเสียงจริง
ทุเรียนด้วยนะ
กลิ่นชะนี
ตินชะนีฮะเนื้อบอก
อ่า
ฮะ
ไว้หนึ่งอันสุขาปิง
เป็น เป็นเซียนเซียนตัดนะเรียกว่าเซียนตัดนะฮะ
อืมส้ม
อะไร
ถูกไหม
เซียนตัดทุเรียน
ดูเนี่ย
เซียนตัดเลยนะฮะต้องให้
จะไม่ตัวนี้เนี่ย
เอาไปคืนเขาเลยนะ ไปคืนเขาเลยด้วย
ให้
อืมถูกได้พอดี
สุกแล้วบ่นี่ลองบดเลย
ลองลองเลย
ลองลองเลยลองเลย
ไปเลยมา ลองอันนี้อันนี้เป็นงูซันอะไรนะ
เบาหวานขึ้นแน่
อืม
เนี่ยเบาหวานขึ้น
พันธุ์อะไรนะฮะ
อืม
แน่
งูซันคิง
อย่าเอาขาหน้ามาฟาดสิ
งูซันคิง
อย่าขาหน้ามาเป้าอุ้ยเจ็บนะคำนี้นะพ่อ
งูซันคิง
แรง
งูซันคิง
อยากกินลอง
อันนี้อะไรนี่หมูเด้ง
นี่ลองดูฮะ
ราชา
ฮะ
หมูตุ๋น
จะเปิดเลย
แล้วเปิดดูฮะ
เปิดเลยเปิดเลย
หลังจากที่ลอง
ไปซื้อมาห้าลูก
ปาดดูแล้ว
มันคืออะไร
ก็เริ่ม
มันคืออะไร
นะปาดทุเรียนนะฮะวิธีการ
หมูซันคิง
หมูซัน
ปาดทุเรียน
ไหนไปดูมีดใหญ่ไหมเนี่ย
คิง กอซิลล่า
เม็ดใหญ่ไหม
มีดใหญ่คือใหญ่เลยเหรอ
มีดมีดใหญ่มีดใหญ่
อืม แล้วก็จะจะป้ายยาให้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ป้ายยาสลบนะ ป้ายยาให้เร่งความสุขเนาะให้สุขให้สุขพร้อมกันนะให้สุขเท่าเท่ากันนะ
ทั่วถึง
ให้สุขทั่วถึงกันนะครับ
เราเหมือนกัน
นี่มาซื้อทุเรียนนะฮะมาซื้อทุเรียนก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพาซื้อด้วยนะครับ
บูก็มีครับผมบู
นี่บ้านพักของของน้องก็อยู่นี่นะ
บูห้าโลตรงนี้
น้องก็จะดูแลทุเรียน ดูแลพวกเอ่อสวนไอสวนยางด้วย
อยู่ไกล
ทุเรียนด้วย แล้วก็ตัดทุเรียนด้วยนะครับ รับจ้าง
อันไหนอันไหน
รับจ้างตัดทุเรียนเนาะนะครับอันนี้เป็นมือตัด
พันกา
และเราเอาไปอย่างนี้เรายกลูกละพัน
เลยนะฮะ เราก็โชคดีนะครับ เราโชคดีนะที่มาแล้วก็
มาโมไม่แค่จะหัน
มี น้องที่เขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเลือกทุเรียน
พัน
น้ำพุยเอาข้าง
ทั้งรถนี่นะครับน้องเลือกเองเลยนะครับ น้องเลือกเองนะ
ๆมีชุนหน่อย
น้องเลือกเองเลยนะครับ
ต้องเข้า
ทางรถนี่น้องเลือกเองนะครับการันตีครับความอร่อยนะครับ ผมแน่นอนครับ มาซื้อทุเรียนไปขายไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไปซื้อเอาซื้อเอานะต้องมีมีคนรู้คนรู้ด้วยนะฮะ นี่
มามูซัวไม่ได้ครับได้เจอเนื้อขาว
มาเจอเนื้อขาวนะ เราต้องเอาของดีๆนะฮะไปเสิร์ฟถึงบ้านอุ้ยเนื้อเหลืองสวย
เฮ้ยไปแกะข้างล่างไหม
เนื้อเหลืองสวยนะอืม
เลือดใคร
เลือดเรามืออาชีพมันเลือดซะแล้ว
เมื่อเชียบเมื่อเชียบเลือดไหลเลือดไหลซะแล้วน้ำน้ำ
มืออาชีพ มืออาชีพเลือดไหลพี่ไก่หัวเราะ
อุ้ยขอเรือมาเลย
ยะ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 เอ
เรือมา
้
เปลือก
ย
เรือมันก็
มันหวานนาเนาะ
ใช่มันเพิ่งสุกวันนี้
แล้วเหนียวด้วย
เหนียวอืม
เนื้อบ่เนื้อมันอ่ะโอ้ปอกมันอ่ะ
เหนียว ใช่
เนื้ออะไร
ถ้าพี่
อืม
นะ
ปุ้ยปอกขายนะ วันละลูกพอ
ติดน้ำมาเอง
ฮะ
ที่มันติดน้ำ
ทุเรียนยังไม่ได้ไล่น้ำมั้ง
ใช่
อืม
ทุเรียนยังได้ไล่น้ำ
มันแก่จัดไง
อ๋อ
อู้ยายเอาไปให้ยายพู
มันติดน้ำ
ทุเรียนติดน้ำอ่อน
นึงไปลูก
ติดใบติดอ่อนแล้วเหรอ
ติดใบอ่อนด้วย
อันนี้แพงครับผม
ติดติดออนด้วยนะ
ติดใบอ่อน
อ่อน
คือยังไง
อืม
ถ้าสมมติว่า
คือทุเรียน
มีเลือดติด
ลูกพอ
มันหมดอายุ
มีเลือดติด
แตกใบอ่อนปุ๊บทุเรียนจะคืออย่างนี้เลย
ประมาณนี้บ่
อืม
นี่แหละนี่แหละ
ถือว่าดีปะ
เป็นน้ำเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
ใช่ มันติดน้ำ
เด็กน้องแม่
ติดน้ำ
ตรงนี้ก็แปดร้อยสมโพก็
เพราะมันเป็น เป็นเบญจพรรณนะ
อืม
สมโพก็ขายให้
เบญจพรรณ
อันนี้เคยในในบรรดาทุเรียนคือพันธุ์นี้จะแพงมากครับ
แพงที่สุด
แพงนะ
ไว้
แม่
แพง
มีเลือดด้วย
มีเลือดด้วย อ่าเซียนโดนซะแล้ว
มีเลือดติดมา
อ้าว
มันเป็นเนื้อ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 มัน
เนื้ออย่างนี้บ่
เฮ้ย
ตามจริงมันต้องสวยกว่านี้ครับ
ลองดูอะชุ
อืม
เอาไปให้
นายแกะยังไงเนี่ยแข็งเกิน
โอ้ยคัน
อ่ะ ลองดูลองดู
มีเลือดติดมานิดนึง
อืมเอา <laughs> เลือดติดสัมผัสเลือดเนี่ยเซียนโดนแล้วครับผม
เนื้อมันก็ไม่เยอะอะเนาะ
หมองูก็ตายเพราะงูครับผม
แค่นี้นี่นะโลตั้ง
หมอทุเรียนก็โดนน้ำทุเรียนปักแล้วครับ เนื้อไม่เยอะเนื้อไม่แน่นเนาะ
เนื้อมันติดใบอ่อนมันเป็น
ว้าว
เออคือกินในของบอล
หอมบ่ได้ลองดูซิ
นี่ขอกินได้ไหมขอกินได้
ไปอ่อน
ใช่
ไหม
เอาไปให้ยายก่อน
ติดใบอ่อน
เอาให้ยายก่อน
อันนี้
อันนี้ให้ยาย
เอาไปให้ยาย
อ่าฮะยาย
แต่ว่าถ้ามีไข่อะสวยเนี่ยมีไข่ลูกมัน
ยายอยู่ไหน ยาย
ก็หลายภูทุกภูอยู่โอ้เนื้อเม็ดเม็ดเม็ดน้อยเม็ดน้อย เม็ดไม่เม็ดใหญ่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
มันยังไง
มันเป็นยังไง
มันติดน้ำทุเรียน
เป็นยังไง กลิ่น
คือไว้
มันเป็น
กรอบไหม
ไม่น่าจะ
แต่หวานเรื่องหวาน
หวาน
แม่
ทุเรียนติดติดใบอ่อน
ตอนเคี้ยวยังไม่หวานมันจะหวานติดคอ
เหรอเป็นยังไง
มันจืดอ่ะ
มันติดใบอ่อน
มันติดใบอ่อน
อืม
ไหน
ติดไปอ่อนอยู่
เนี่ยทุเรียนเนื้อมันติดใบอ่อนมันจะออกติดขาด
อืม
ได้หมด
อืม อร่อยอยู่
เราได้หมด
แต่ถ้าเกิดว่าแบบแบบถ้าว่าพื้นแห้งอ่ะมันจะจะอร่อย
อร่อย อืมอร่อยมาก
บ่
กว่านี้ ใช่จะอร่อยมาก
อืม
โอ้แบบแบบนั้นบ่ติดแบบเออเออเออ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อืม อร่อย อร่อย
เอาแบ่งแบ่งน้องด้วยแบ่ง
อืมอืม
อร่อยกว่านี้
น้องด้วย
อร่อยมาก อันนี้ต้องอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เอาเอาไปแค่ผู้
โอ้
ให้
เดียวพอ
ให้น้องด้วยน้องน้องกิน
โอเคป่ะ
เพียงเดียวเนาะเปลือกมันนะ
เปลือกหนาเปลือกหนาเปลือกหนา
แต่ นี่แต่เม็ดมันเล็ก เม็ดเล็กๆเอง
ไอ้เดี๋ยวเจ้าสแลกไปห่อนไว้
อร่อยมาก
อืม
เสียดาย
นี่
ปกติถ้าไม่ติดน้ำนี่ครีมเลย
บอก
อืม
เนื้อจะเป็นครีม
อร่อยอร่อยเอออร่อยดี
อุตส่าห์ได้โอกาสกิน
ทุเรียนมัน
อืม
ทุเรียนมันแบบว่า
แต่อยากกินเนาะ
ฝนมันลงแล้ว
เนี่ย เปรียบเทียบ
ช่วยวัน
เปรียบเทียบกับชะนีเลยค่ะนี่ชะนีอยู่นี่
ทีนี้พัก
อันนี้ชะนี
แกะนะเพ
ชะนี อันนี้ชะนีหล่นเนาะ
โอเค
อันนี้
ในชนีหล่น
อันนี้หล่น
อันนี้ชะนีหล่นหล่น
เขาแถม
อันนี้ชะนีไข่
ชะนีไข่แต่มันร่วงค่ะ
มันร่วง
ถ้าร่วงแล้วมันโอ้โหยอมรับเลยว่าขมปี๊ดนี่ฮะมันชะนี
ผม
เราคัดแต่ของดีๆไปให้ครับผม
เป็นชะนีไข่
อันนี้ อันนี้ของหล่นนะก็แถมให้นะครับ นี่แถมให้นะ
นี่ชะนี
คือคนไหนที่ชอบแบบกลิ่นรุนแรงก็ชะนีนะฮะ
อันนี้เขาให้ฟรี
อันนี้ให้ฟรีครับผม
แต่เราไปซื้อแล้วได้หน่อย
เอาไปซื้อนะ
ไม่เล่นแล้ว
อันนี้ให้ฟรีครับ อันนี้คือคือหล่น
ไม่พี่ไม่เล่นแล้ว
มันหล่นหล่นฮะ
ถ้ามันฝนมัน
ก็อร่อยอยู่นะ
ทุเรียนมันฝนตกแล้วมันเลย
ตกปุ๊บมันจะเป็น
อืม
เป็น
อร่อยอร่อยนี่ตัวนี้ครีมเนี่ยนิ่มๆนุ่มๆนุ่มๆเนี่ยตัวนี้นะเนี่ย
วะ
ตัวงูงูหางกระดิ่งอะ
งูสวัสด
หัวหางกระดิ่ง
อะไรนะงูอะไรนะ
หมูทันคิง
มูซันคิง
งูซันคิงอ่ะ
งูสวัสดเลย
อืมแต่
มูซันคิง
งูอ๋อมูซันคิง
อืม
แต่เวลากินไปมันมันหวานติดคอเลยเนาะ
อืมอร่อย
อะไรนะ
อร่อย อร่อยอยู่
มีน้ำเป็น
อร่อยอร่อย
แต่ราคาสูง
แต่มันหวาน
เสียดาย
แต่ราคา
อยู่
แพง
แต่ราคาสูง
แพงมากครับอันนี้ราคาแพงนะ
ที่แรกเนี่ยเปิดมาโลสามร้อยกว่าเลยนะสามร้อยแปด
โลสามร้อยเลยบอก
ใช่สามร้อยฟ้า
สามร้อยแปด
เปิดสามร้อย
มันอาจจะ ดี
นี่เปิดสามร้อยนะ
เนื้อดีกว่านี้หรือเปล่า
นี่มันฝนตกนะคุณบุญ
อ๋อ
อืม
อร่อยมาก อร่อย อร่อย
ช่วงเก็บเกี่ยวฝนตกนี่
อืม
เก็บเม็ดมาเพาะที่บ้าน
อืม อร่อย
อืม
มา
มันจะออกเป็นพันธุ์อะไรอ่ะทีนี้
น่ะถือว่าสวยนะเนี่ยถือว่า
อืม
เราเก็บเม็ดไปเราก็ไม่ได้ต้นที่
ถือสวย
ชะนี
เราได้เม็ด
ขนาดว่าร่วงเขาให้มา
อ่า
อ๋อ
กลิ่นนะชะนีไม่ต้องพูดถึงเอกลักษณ์ของชะนีคือ
แต่ได้ต้น
แต่ไม่ได้
แต่
กลิ่น
แต่ไม่ได้เนื้อ
มันจะเป็นพวกเบญจพรรณ
อืม
ไอ้พวกนี้ก็เขาก็เรียกเบญจพรรณเนี่ย
อืมสัมพ่อเนี่ยมันแพง อร่อย
อร่อย
มูซันคิง
อร่อยไหม อ้าวงูสวัสด์อร่อยไหม
งูงูหางกระดิ่งอร่อย
มูซันคิง
อืมอร่อยมากเลย
มาก
มูซันคิงฮะ
เออแต่ หางกระดิ่งแต่เปลือกเปลือกหนาเนาะ
อืมแบบนี้นะ นี่นี่นี่ครับ แบบเนี้ย
น้ำทีที
เนี่ยเนี่ยนี่เป็นมูมูซันคิงครับ
แถวบ้านเรายังไม่มีอ่ะ
อันนี้คือมูซันคิงนะครับแบบนี้
เอาไปทิ้งเลยกินได้ไหม
ลองได้เลี้ยงชีลูก
อืม
เหลือสี่ลูก
เอาไว้ไหน
แต่แพง
นี่ครับ
แต่แพงนะครับ
ราคา
นี่มูซัน
เอาไว้
มัน
คิง
ไหน
ทิ้งเลย กินแล้วก็ทิ้งเลยตรงไหน
อันนี้เป็นหมอนนะฮะ อันนี้หมอนนะฮะ
อร่อย
หมอนลูกละโล
มันต้องเหลือสี่ลูกเพราะเรากินไปแล้วลูกหนึ่ง
หมอนลูกละโลนะฮะ ส่วนส่วนนี้ก็ อันนี้ก็อ่าเป็นชะนีอ่า
ที่นี่
ชะนีไข่
อันนี้เป็นรัง
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ น้องเขาคัดให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะป้ายยาให้ป้ายยาเร่งความสุกไม่คือคือให้สุกเท่าให้
ฉันกินไปไปแล้วนะ
อืม
ให้ให้สุกเท่ากันเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นแยกแยกชะนีแยกอันนั้นบ่
อ่ะ
อันนี้เอาป้ายยาก่อนป้ายยาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแยก
FC FC น้านาย FC น้องดาวนะ FC หลายๆเชือกนะครับ ผมมาสั่งได้เลยนะครับ ผม
อันนี้หมอนทองมั้ยนี่
สั่งได้เลยนะครับ
ใช่นะ
ใช่ครับหมอนทองแก่เนื้อหนึ่งเลยนะ
อันนี้อันนี้หมอน อันนี้หมอนทองครับ อันนี้หมอน
แก่เนื้อ
ประมาณสองโล
มาสองโลครับ
กิโล
กิโลมี
กิโลอยู่ในบ้าน
มาเทียบเลย
อ่า อันนี้จะจะจะป้ายยาก่อนนะน้องจะป้ายยา
ลอง อืมลองเลยแหละ
ที่เราเราไปซื้อที่ตลาดเนาะเราไปรับมาที่ตลาดแล้วก็มาป้ายอ่ามาป้ายยาที่ที่สวนนะครับ
ครับ
กูจะเปลืองน้ำตึบเลย
มาป้ายยาที่สวนต้องคัดดูก่อนคัดนะ คัดป้ายอ่านี่ครับของแท้เลยนะ
เอง
อยากจะให้
ระยองจันทร์ครับผม
เจ๊โบส่งมา
อยากจะให้ลูกค้า
เปิดเป็นหา
ไม่น้ำไม่น้ำ
แบบเราซื้อไปเราไปขายเนาะอยากจะให้ได้ของอร่อยอร่อยของดีๆ คือ คือไม่ย้อมแมวอะคือไปแล้วก็ไม่ได้ของ อะไรเรียกว่ามันยังไม่สุกนะคือได้ของดิบขายซื้ออย่างเงี้ย
วันพุธพฤหัสพอดีค่ะ
พุธพฤหัสสามวันศุกร์
อืม อันนี้ก็น่าจะพุธพฤหัสพุธพฤหัสพอดีเนาะอ่ะ
แก่จัดสุกเร็ว
อันนี้คือการันตีครับว่า คนสวนนะครับ เนี่ย มือตัดนะฮะมือตัดนะ มือตัดเลือกให้เองนะ มือตัดเลือกให้เองเลยนะครับ
มือ
ผม เลือกประมาณ
นี่
ครึ่งวัน
เราต้องเอาปิงออกด้วยบ่
เลือกครึ่งวันนะได้แค่เนี้ยเลือกครึ่งวันนะเนี่ย
ใช่นะ
ก็
เลือกครึ่งวันนะครับ
เลือกแบบคุณภาพ
เลือกแบบคุณภาพนะเลือกครึ่งวันนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาซื้อเลยโอ้ไม่ได้หรือต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะ แนะนำแนะน
เรามาตั้งแต่
อยู่ได้เนื้อขาว
ำเรามาตั้งแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงหาแปดโมงนะ
เจ็ดโมง
เพิ่งกลับนี่กี่โมงเนี่ยเพิ่งมาถึงเนี่ย
สองโมงกว่า
บ่ายสองโมงเนี่ย บ่ายสองโมง
ฉะนั้นจะเอาเยอะนั่น
อ่า
เอาเยอะไป
อะไรนะ
สองทุ่มจะได้กลับไหม
ไปหมด
แม่ค้าไม่ให้มึงเข้าตลาดแล้วจบ
อืม
ใช่
นี่เราอยู่ท่ามกลางสวนยางสวนมังคุดสวนทุเรียนนะ
ยังกันหนามสองเข้าออกอ่ะ ยกไม่ยกเลยอ่ะ
โอ้
ไม่ยก
เออเออ
คัดอย่างเดียว
โอ้โห
เดี๋ยว
ยุงเยอะมาก
ติดป้ายประกาศห้ามไม่มีเข้าตลาด
<laughs> ไหน
เกิน
อะไรนะ
ถ้าไปตัดที่สวนยังไม่มีแก่แบบนี้เลย
โอ้คัดเกินใช่ไหม อืม
ใช่ ไปตัดที่สวนยังไม่มีแก่แบบนี้
ตัดที่สวนมีหนามสองหนามสามหลุด
อืม
น้ำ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 ที่สวนไม่ไม่แก่ขนาดนี้
ทุเรียนไรหนาม
เพราะว่ามันมีหลายรุ่นแล้วก็กันให้เขา
แม่
อันไหนที่ว่ามัน
แต่หนูทำทุเรียนไร
เขาป้ายยาแล้ว
อันแรกนี่
ทุเรียนไรหนาม
นี่
ใกล้สุกแล้ว
ป้ายยาใหม่ก็ได้เนอะ
ทุเรียนไรหนาม
อันไหนที่เขาป้ายแล้ว
นี่ไงทุเรียนไรหนาม
เราป้ายซ้ำไปเลยปะ
ป้ายเป็นไม่เป็นไร
ไปซ้ำได้เนอะ
ซ้ำไปเลย
ซ้ำได้
ปาดนั่นเหรอ
แต่อันนี้สุดแล้วนี่
เหมือนเราไล่น้ำไปอีกทีนึง
เราแยกออกนี่
อืม อืมอย่าดูกว่าผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารู้กว่าเอาไว้ตรงนี้อย่ารู้กว่า
อ
ตืรง
เขา mark มา
ม
ที่เขาปาดตรงที่ปาดเนี่ยก็นี่ตรงที่ปาดนี่สุกแล้ว
แล้ว เขา mark มาแล้ว
เฮ้ยเขา mark มาแล้วมันไม่หายหรอก
เนี่ยเขา mark ไว้แล้วแหละนี่เขา mark อันนี้คือสุกเลยนะเนี่ย นี่สุกเลย
สวย
ห้าลูกเนี่ย
อันนี้สุกที่ปาดเขา
เจาะดู
อันนี้สวยมาก
เขาทำสัญลักษณ์ให้เราอยู่
เอาไปก่อนจะว่าเขา
ทุเรียนไรหนามใครใครกินได้
มูซันคิงตัวนี้มูซันคิงน้ำเขาจะเล็ก
ทุเรียนไร้หนามต้องไปสวนทะเลจันทร์
ๆมี
เออ
มี
สวนอยู่สวนเดียวเนี่ย
สวนทะเลจันทร์
แต่ทะเลไอ
ที่ทำได้
แต่แต่ถ้าไม่มีไม่มีหนามมันมัน
อ๋อไอใน TikTok นะ
ใน TikTok
สวนทะเลจันทร์อ่ะ
สวนทะเลจันทร์นะ
อืม
ไม่มีหนามเหมือนกับเราไม่ได้กินทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องกินทุเรียน
อันนั้นเขาเขาไลฟ์สดขายถูกๆเอง
ตรงนี้หมอนหมดแล้วใช่ไหมหมอนเหลือสี่
เขาไล่สดขายบางบางทีแล้วแต่รอบเขา
เขาก็ไลฟ์สดขาย
แต่ทุเรียน
สวนเขา
สวยนะ
ทุเรียนเขาตัดเอง
สนใจทักน้านายมานะครับผมทักมาที่เลยที่ที่นี่
เป็นตัดตัดน้ำหนึ่งเขาทำออนไลน์ไง
อ๋อสวย
เลยทักมาเลยครับผมนะ
อุ้ยทุเรียนเขาเยอะ
ส่งได้ครับส่งได้นะ ส่งให้
เขาอันนั้นเขา
น้องช้างได้แม่ควานพ่อควานได้นะ
เดี๋ยวแยกไว้ไว้นี่เลย อันของของเขาสั่ง
ส่งได้ครับผม
อืม
ของหัวหน้าสั่ง
อืม
เราขายไม่ได้ใช่ไหม
เรา
เราเอาราคาขายไม่ได้ใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวให้
ไม่ได้
ของหัวหน้า
มูซันคิง
มือเซียนนะครับ เดี๋ยวให้มือเซียนเขาคัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
มูซันคิง
เราทำได้แค่
อืม
ชะนีป่ะนะ
เซียนเซียนก่อน
อันนี้ใช่หมอน
อันนี้เรามีทั้งชะนีนะครับ มีหมอนมีชะนีแล้วก็
เองจะคัดอะไรนี่สัก
ซันคิง
เอาแค่สองอย่างนี่แหละ
ยังยัง
ส่วนส่วนรสชาตินี้เดี๋ยวเราโอกาสหน้าครับผม
อันบอกเสร็จแล้วมัน
มูซัน
เราโอกาสหน้าครับมูซันคิง
อร่อยอร่อยอยู่
มูซันคิงเดี๋ยวเราโอกาสหน้านะฮะแต่ราคามันสูงหน่อยนะครับผมถ้าเราไป
แต่แค่
F ก็
มันจะมีโผล่มาอีกเรื่อย
เอาไปขายก็มีแค่
เออ
เดี๋ยว
แต่มันจะมีโผล่มาอีกไหมแค่นั้นแหละ
มันมามันจะมาทีหนึ่ง
แค่ชะนีกับหมอนทองเนาะ
แล้ว
เนี่ยตั้งแต่หนูไปมาหนูยังไม่เคยเห็น
อ่ะ อืมมีสองราคา
บอก
มู
แล้วทำไมมันติด
ว่ามันมีงูสัก
มูซันคิงบอกว่านานๆได้มาทีครับวันนี้เราเจออยู่
ลูกเลยไหม
ไม่บางทีก็ไม่ทุก
แล้วแต่
มี
ลูกครับ ไม่ไม่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นนี้
เห็นอยู่สามเข่ง
ใช่
ติดต้นนี้ไม่ติด
อ๋อ
บางทีก็
โอ้ ทำยังไงเรา
หายากครับ
ใช่
ไม่ได้
จะหา
หายาก
เสียทุกลูก
แต่อร่อยมากครับอร่อย
ไม่เสียทุกลูก
อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
นุ่มนวลนุ่มๆกลิ่นไม่แรง
อร่อยอยู่เนาะแต่
ออกหวานหวานๆนุ่ม
แต่แพงหน่อย
หนึ่งสอง
แล้วเปลือกหนา
ๆหอมหอม
แรกๆว่าอยู่สามร้อยแปด
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดน้ำนะเป็นครีมนะ
ไอ้คือขนาดละ
ๆอืม
อันนี้คือ
เฮ้ยเอาใส่นู่นก่อนเดี๋ยว
อ่ามีสอง
ป้ายเลยนะ
อืม
ที่ตัด
มีสองสามราคาครับผม เดี๋ยวคุยกันครับ หลังไมค์นะฮะสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ขาดเลย
ครับ
ผม
ขาดอยู่
อ่าสามราคานะครับ คัดให้เรียบร้อยเลย
อันนั้นเขาอันนั้นเขามาแค่ไหน
โอ้ไม่ป้ายแล้วนะป้ายแล้วไม่ต้องไปเฮ้ยอันนี้ป้ายไปแล้วนะแต่เขาป้ายบนปิงอะนะ
อืม
อืมป้ายมาใส่ปิงดีกว่าใส่ปิงมันจะสุกเร็วกว่า
นี่คือคัดแบบพิเศษนะครับ
เขาจะขายหมดไหม
หุยใครไม่ซื้อก็
ขายได้ทุกวันไหม
บ้าแล้ว
หมด
เราคัดมาแบบอย่างดีแล้วนะเนี่ย วันพฤหัสศุกร์ได้เลยเนี่ย
ใช่ชัด น้ำหนึ่งเลย
น้ำหนึ่งเลยน่ะ
เหมือนตลาด
น้ำหนึ่งเลยนะเนี่ย
เนื้อแม่ค้า
เนื้อไม่ค้าเลยนะ
แม่ค้ายังหาไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ค้ายังหาไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ
แม่ค้าต้องยกอ่ะ
เออใช่
ค้ายอมคนคัดอะ
ไม่หมายถึงว่าแม่ค้าคนอื่นอ่ะ
อืม
ที่มาเขาเขามีติดติด
เข้าอีกรอบแม่ค้าก็จะกระทืบคนคัดเลย
ติด อีกหน่อยก็เข้าไม่ได้ละ
อีกหน่อยก็เข้าไม่ได้แล้วไปคัดเอาแกกดราคา
แหม นั่นเนาะ
โอเคครับฝากกดไลค์
เราห้าหก
กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้านาย family ด้วยนะครับผมนี่
แล้วเราห้าหกอยู่ป้าเลย ทำแม่เนาะ
มือตัดของแท้ครับผม
หนูไม่ไปกับมันละ
เขี่ยวเหลือเกินนะมือมือมือตัดเนี่ยต้อง
ไม่ได้
ต่าง
เออ
เราต้องเอาแก่
คนต่างเดินเลย
เออใช่ต้องต้องเดินต้องตลอด
มาปานสมรภูมิรบเลย
เดินแบบต้องเลือกให้ได้แบบเป๊ะๆเลย
ตรงไหมเชียว
อ่ะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จุงกะจาสวัสดีครับ
เอออย่างกับสมรภูมิเลย
ก็สวยเนาะ
นี่ไง
ไปเจอทางเขาทำไหมตรงนั้นนี่เนาะ
นี่พอดีครับอันนี้ร้อยกว่าบาทเนี่ยอันนี้ร้อยกว่าบาทแน่นอน
ชะนี
นี่ร้อยหนึ่ง
ชะนีบ่
ไม่ถึงโลร้อยหนึ่งขายไปเลย
เอ้ย
เจาะหาแต่
ชะนีบ่
อ่า เดี๋ยวอันนี้จะคัดมันมี
โลนิด
โลนิดอ่าชะนี
นี่ไปมือโลสิเอาไปโลตัวนี้
โลโลกว่าโล
คัดสองเบอร์ก็อันนี้ก็เป็นเป็นร้อยหกสิบเนาะ
โลกว่า